มาแล้วจ้า คลิปแรกลาววันนี้วันศุกร์เจอกันช่วงเที่ยง ช่วงเช้าไม่ได้เจอกันเพราะว่าลงคลิปรัฐบาลไทยนะคะ แทรกคิวนะพี่ๆขออภัยด้วยค่ะอ่ะเข้าสู่เลขตารางเลยแล้วกันเนาะคำเตือนช่องทุกคนก็น่าจะพอทราบนะ อย่าเล่นการพนันนะคะ จากแม่ศรีนวลด้วยความหวังดี วันนี้ สิบสาม นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งตรงกับข้างแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสาม ปีมะเสง ตารางมี แปด นะคะ มี สี่ ค่ะ มี หก ค่ะ มี หนึ่ง ค่ะ แล้วก็มี เจ็ด มี สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะคะ ทุกคน แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด สาม จับคู่ไหน วันนี้วันศุกร์ใช้เด่นตัวไหนดีคะ วันนี้แม่ศรีนวลจับเลยละกันนะคะ ขออนุญาตจับก่อนพี่ๆเนาะ ขออนุญาตใช้ตัวเด่นเป็น แปด นะคะ แปด หก แปด หนึ่ง แล้วก็ แปด สาม วันนี้ชอบแบบนี้ อันนี้แอดมินชอบ ไม่ต้องตามแอดมินก็ได้ พี่ๆพิจารณาดูได้เลย ใครชื่นชอบเลขตารางของแม่ศรีนวลนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้า มาช้าต้องขออภัยอีกรอบนะคะผลลาววันพุธนะคะ
ส่วน
ก็ล่าง หกสี่ บน หกเก้า สามตัว สี่หกเก้า เนาะ วันพุธใครได้โชคแสดงความยินดีด้วยเนาะ เอามาดูมะอะอุนะคะ เหมือนเดิมซ้ายมือเก่าขวามืองวดใหม่ มะอุนะคะ ไม่มี หกสี่ แล้วก็ไม่มี หกเก้า เอามาดูงวดใหม่วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปเร็วหน่อยนะคะ แอดมินมีเวลาจำกัดประมาณ สามสิบห้า นาทีพี่ๆ เอาวันนี้ตัวเด่นนะคะ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า นะคะ ตัววินตัววินไม่ใช่ตัวเด่นขออภัยค่ะ จับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า สี่ แปด สี่ เก้า แล้วก็ แปด แปด หนึ่ง หรือ แปด เก้า ทุกคน อ่า แปด เก้า เนาะ ใช่ไหมเอ่ย อ่ะเน้นที่ ศูนย์ แปด เน้น ศูนย์ เก้า แล้วก็เน้น สอง สี่ นะ ลาวของมาอุค่ะแม่น้ำหนึ่งจ้า
ส่วน
อาหลุดนะ รู้สึกว่าเดินดีไหลดีมาหลายงวดนะคะ มารอบวันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไม่เข้านะคะ มาดูของงวดวันนี้ สิบสาม กุมภาอาชุดเต็มนะคะ อันนี้ชุดเต็มฟันสองก็จะมี สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า แล้วก็ หนึ่ง ห้า เนาะ ก็หกคู่นะคะ วิน สี่ตัว สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า ใครที่จะรอสายด่วนแม่น้ำหนึ่งรอช่วงค่ำๆเลยนะคะ ของงวดวันพุธนี้เหมือนเขาใช้เลขปิงปองลูกสาวของแม่น้ำหนึ่ง ใช้เป็นสายด่วนนะทุกคน หลายคนก็ถามหาสายด่วนนะ แอดมินก็ลงให้อยู่นะเป็นเลขปิงปอง ไม่รู้ว่าวันนี้จะลงเป็นเลขปิงปองหรือว่าเลขสายด่วนหรือว่ายังไง เดี๋ยวช่วงค่ำๆนะคะ มาเจอกันอีกรอบแล้วกันเนาะ
แล้วก็เซียนลุน
ไม่ทำให้ผิดหวังนะจ๊ะ หกเก้า มาบน สี่หก มาล่างนะคะ เด่นเข้าที่สี่ อ่ะจึ้งอยู่เนาะ อาเซียนลุนจึ้งอยู่นะคะ ใครได้โชคบนล่างกับเซียนแม่ศรีนวลแสดงความยินดีด้วยเนาะ อ่ะดูวันนี้นะคะ ใบขวามือ สิบสาม กพนะคะ ตำราวของเซียน เด่น สาม เด่น สี่ เด่น ห้า จับคู่ชุดเต็มนะคะ สามเจ็ด สามห้า สามแปด สามเก้า สี่ห้า ห้าแปด ห้าเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกสาม แล้วก็ศูนย์สาม วงกลมแดงเป็นตัวเน้นเหมือนเดิม สามตัว สามสี่แปด สามสี่เก้า สามสี่เจ็ด สามห้าแปด สามห้าเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์สามนะคะ จับคู่วันพุธแตกบนล่างลุ้นต่อ มีคู่ไหนถูกใจอยากกระซิบบอกแอดมินบอกด้วยหน่อย วันพุธแอดมินไม่ได้โชคนะทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้หลวงโต้งลาวเขาเข้าดีจังเลย
และแม่ศรีนวล
หกสี่นะคะมาล่างนะ งวดวันพุธวันจันทร์ก็เข้านะทุกคน อืม มาดูวันนี้นะคะของ สิบสามกพมี สี่ คู่เองไม่เยอะเลย สองแปด ห้าสาม สามสอง แล้วก็ ห้าสอง วงกลมแดงเน้น สองแปด เน้น ห้าสอง สี่ คู่นะคะ หลวงโต้งวันนี้ชุด สาม ตัวหลักร้อยวางที่ สาม สาม ห้า สอง โอเคไหมเอ่ย
ส่วนพี่ควายอะแฟนคลับพี่ควายมา
จึ้งมากพี่ๆวิ่งรูด หก มาบนมาล่าง หก สี่ เม็ดเดียวแคนแคน ใบนี้ถ้าเข้าคือตรงๆเลยนะ แอดมินสังเกตดู ฝากพิจารณาวันศุกร์วันนี้ด้วยนะคะ แฟนคลับพี่ควายอะ แฟนคลับพี่ควายรายงานตัวหน่อยพี่ควายคนโก้นะคะ วันนี้วิ่งรูด ห้า เม็ดเดียวไปเลย แคนแคนไปเลย ห้าแปด นะคะ ห้าสาม ห้าเจ็ด สามเจ็ด วันนี้พี่ควายให้สี่คู่เหมือนเดิม ตัวเลขน้อยห่างนะคะ เม็ดเดียว ห้าแปด เด้อ ตัวแดงแดงแดงจึงเขิงเลยนะคะ สามตัว เจ็ด ห้า สามค่ะแอดเจริญต่อนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ดู
เจริญมาไหมเอ่ย มีหกสี่ไหม ไม่มีหกสี่ ไม่มีหกเก้านะคะ วิ่งรูดก็หลุดเนาะ วินก็ไม่เข้านะคะทุกคน หกก็คือหก เก้าก็คือเก้าเนาะ เอามาดู สิบสาม ก็พอวันนี้แอดเจริญนะ แอดมินไม่ได้พิมพ์ชื่อเจ้าของแนวทางลงในใบแนวทางเด้อ ฟังเสียงแอดมินเอานะคะ ตัวเด่นเด่นสองเด่นสาม ชุดจับคู่ค่ะ หกสอง หนึ่งสอง สี่สอง เก้าสอง หกสาม หนึ่งสาม สี่สาม แล้วก็เก้าสาม วินสองสามหกหนึ่งสี่เก้านะคะ พี่วินให้มาหกตัวนะวันนี้ ส่วนนาคิโนนะคะ วิถีเพื่อนบ้านแอดนาคิโนอะเด่นเก้ามาเนาะ มีหกสี่ไหมไม่มีนะคะ มีหกเก้าไหมไม่มี เก้าคือเก้า หกคือหกนะทุกคน โอเคนะ สิบสาม กุมภาพันธ์วิถีเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้ให้เด่นแปดแล้วก็เก้า จับคู่ตัวเด่นแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะคะ จับคู่ตัวเด่นเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกคู่นะ สามตัว หนึ่งแปดสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าสอง จ้า
แล้วก็
แอดกระแต กระแตเด่นสี่มา เด่นเก้ามา ไม่มีจับคู่นะคะ ไม่มีหกสี่ ไม่มีหกเก้า ไม่เข้าเนาะ เข้าแต่ตัวเด่นนะคะ มาดูวันนี้เด่นห้า เด่นเก้า เด่นสี่ ตัวจับกระแต ศูนย์สามเจ็ด สูตรชนเด่นที่ห้านะคะ ก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด เก้า คู่นะคะ ตำราวันนี้เสียงแอดมินชัดเจนอยู่เนาะ ภาพเป็นยังไง เสียงเป็นยังไงช่วยแจ้งด้วยนะคะ พอดีว่า อ่าแอปที่แอดมินใช้ตัดต่อแอดมินดูอ่ะมันโอเคมันดีทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่าพอแม่แม่พี่พี่พ่อดูมันจะเป็นยังไงเนาะ
ต่อด้วยใบฟ้านะคะอ่ะวันจันทร์หลุด ก็เหมือนเข้าดีเดินดีมาหลายงวดติดนะคะ วันจันทร์หลุด วันจันทร์แอดมินก็ตามนะทุกคนมันหลุด วันนี้แอดมินไม่ตามเนาะ <laughs> วันพุธเข้านะคะก็คือหกเก้ามาบน เห็นพี่ท่านหนึ่งหลายท่านเลยนะคะคอมเมนต์ว่าโอ้ยดูใบฟ้ามาหลายวันเข้าดีเดินดีพอตัวเองมาตามมันหลุดอ่ะวันนี้ต้องปังแล้วเนาะศุกร์ที่สิบสามนะคะมีหกเก้ามีหกศูนย์มีหกหนึ่งมีหกสองมีเจ็ดเก้ามีเจ็ดศูนย์มีเจ็ดหนึ่งมีเจ็ดสองเน้นขีดเส้นใต้สีแดงเน้นที่หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะชัดเจนนะชุดสามตัวใบฟ้าให้หนึ่งหกเก้าแล้วก็สองหกเก้า
ค่ะ
ต่อด้วยตีเล็กละกันจ้าตีเล็กเด่นไม่มา เด่นไม่มาอ้าจับคู่ไม่มีหกสี่ไม่มีหกเก้าแต่ว่าแต่ว่าสี่ตัววินเขาทุกคน สี่หกสองเก้า ถ้าคัดสามตัวถ้าคัดจับคู่นะได้ทั้งบนแล้วก็ล่างได้ทั้งสามตัวเลยนะเผลอๆได้สามตรงได้สามโต๊ดนะคะเห็นไหมสี่หกสองเก้าเนาะ มาดูวันนี้ตีเล็กนะคะให้เด่นหนึ่งแล้วก็หก สามตัวห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหกเจ็ดหลักร้อยวางที่ห้าอย่าลืมสี่ตัววินเขาศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าหกเจ็ดพี่ๆอย่าลืมนะจับคู่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์จับคู่หกห้า หกเจ็ดแล้วก็หกศูนย์ตีเล็กวันนี้หกคู่นะคะอย่าลืมสี่ตัววินด้วยจ้า
ส่วนใบนี้แอดมินจะนำเสนอ
แต่ไม่รู้ชื่อเจ้าของแนวทางทุกคน <laughs> มีใครทราบคอมเมนต์ทีก็คือเพลงข้อมูลของเขาตั้งแต่วันพุธแล้วนะคะก็คือแตกบนล่างเลยหกสี่ หกเก้าที่ให้มา ก็เลยมาตามนะคะชุดเต็มตำราวันศุกร์ที่สิบสามวันนี้ให้ ก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้าเบิ้ลศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็ติดเบิ้ลที่ห้าห้านะคะแอดมินชอบศูนย์ห้าห้าศูนย์ซึ่งเป็นเลขหมานใครรู้จักชื่อเจ้าของแนวทางท่านนี้อ่ะคอมเมนต์หน่อยจ้าทักทายอาจารย์ธนากันสักนิดนึงเด่นเก้านะคะเด่นเก้ามา
แวะ
อ่ะไม่มีหกสี่ไม่มีหกเก้านะคะมาดูของงวดวันศุกร์ที่สิบสามวันนี้ อาจารย์ธนาแกให้เด่นศูนย์แล้วก็เก้าเนาะมีศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าสามแล้วก็เก้าสองแดงเป็นตัวเน้นฟ้าตัวหลักดำตัวรองนะคะแยกสีให้ชัดเจนหกคู่เหมือนเดิมชุดสามตัวเก้าศูนย์สามค่ะก็ต้องขออภัยแฟนคลับคุณยายเทร่าด้วยนะคะก็คืองวดวันพุธแอดมินไม่ได้ไปตามข้อมูลยายเทร่ามานำเสนอให้ลืมนะจ๊ะลืมสนิทเลยขอโทษด้วยค่ะวันนี้ตามต่อให้สุขหันษาอันนี้เป็นข้อมูลของวันนี้นะคะสุขหันษายายเทร่าพารวยเนาะเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสี่ซึ่งแนวทางยายเทร่าจะให้เป็นเด่นบินมานะคะเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสี่พี่ๆลองพิจารณาคัดต่อด้วยมะม่วงนะจ๊ะมะม่วงนำโชคอ่ะเข้าไหมเอ่ยไม่มีหกสี่ไม่มีหกเก้านะคะมาดูเพื่อนบ้านวันนี้มะม่วงเด่นศูนย์
เอาเองเนาะ
จับคู่นะคะชุดเต็มหนึ่งศูนย์ ส สองศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์ สี่ตัว หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็แปดเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะเอส
แล้วก็แอดมิน
นะคะ สี่คู่งบน้อยเด่นหกมาบนมาล่าง หกเก้ามาบนอะเข้านะทุกคน มาดูวันนี้นะคะ วิ่งรูดสองแล้วก็สาม เน้นตัวเด่นที่สาม มีสองหก สองเจ็ด สามหก แล้วก็สามเจ็ด สี่คู่นะ
ก็แอด
สิน สินวันพุธไม่มีหกสี่ ไม่มีหกเก้าหลุดนะ มาดูวันนี้สี่ตัววิน สามศูนย์สี่หนึ่ง ชุดสามตัว สามศูนย์สี่ แล้วก็สามหนึ่งสี่นะจ๊ะ จับคู่นะคะ ชุดเต็ม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่ สินโคราชนะ แล้วก็แอดชัดชัยไม่ทำให้แม่ศรีนวลผิดหวังนะคะ สี่หก ที่ให้มา มาล่างเนาะเป็นตัวกลับด้วย สอบผ่านนะคะ ทางไปสปปลาว ชัดชัยวันนี้ สี่ตัววิน ห้าเก้าเจ็ดสี่ ชุดสามตัว เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเก้า แล้วก็ห้าเก้าสี่ จับคู่ชุดเต็มนะคะ เก้าสี่ เจ็ดสี่ ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสี่นะ หกคู่ค่ะ
ก็แนวทางสุดท้ายของคลิปนี้เพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะ จะเข้าทำงานประจำแล้วเนาะ
อสูตรโบราณเด่นห้าไม่มาเด่นสามไม่มาไม่มีหกสี่ไม่มีหกเก้านะงวดวันพุธดูสูตรโบราณนะคะวันนี้สิบสามกพเด่นห้า ห้าหก ห้าสอง ศูนย์ห้า ห้าสี่ เด่นเก้าก็จะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด หกสอง เน้นห้าสอง เน้นเก้าสอง เน้นห้าสี่ แล้วก็เน้นที่หกสองนะคะลาวโบราณเดี๋ยวเจอกันอีกประมาณห้าโมงกว่าๆพี่ๆลงช้าต้องขออภัยด้วยนะแอดมินเวลาจำกัดนะคะ มีเวลาจำกัดแม่ศรีนวลบ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ